สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าเครื่องคิดเลข Casio fx-991cw ให้แสดงผลลัพธ์เป็นเลขทศนิยมนะครับ เวลาเราคำนวณนะครับ สมมติ หนึ่งส่วนเก้า นะครับ ปกติก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนเก้า อย่างนี้เลย เราก็ต้องมากดที่ format แล้วก็เลือก decimal ถึงจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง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  format standard ก็กลับเป็น หนึ่งส่วนเก้า นะครับ คราวนี้เราอยากจะกด หนึ่งส่วนเก้า แล้วให้มันออกเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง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  เลยนะครับ เข้ามาที่ setting ครับ เลือก cal setting ครับ อันแรกจะเจอ input output นะครับ เข้าไปเลยครับ จะมี math i ทับ math o นะครับ i ก็คือ input o ก็คือ output นะครับ math นะฮะ ก็คือเขียนเหมือน textbook นั่นเองนะ หนึ่งส่วนเก้า ก็จะได้ หนึ่งส่วนเก้า มานะครับ ไม่ใช่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ อันที่สองนะครับ math i decimal o นะครับ นี่เราต้องเลือกแบบนี้นะครับ คือการบันทึกเข้าไปเนี่ยก็ยังใช้แบบ math นะครับ แบบ textbook นะฮะ แต่ว่าแสดงผลคำตอบเป็นทศนิยมเลยนะครับ ผมเลือกนะครับบรรทัดที่สองนะ กด เอ็กซ์ อี นะครับ เอ ซี ออกมานะครับ หนึ่งส่วนเก้า ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ละ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นเศษส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องกด format แล้วก็เลือก standard นะครับ ถึงจะเป็น หนึ่งส่วนเก้า สามส่วนเก้า เอ็กซ์ อี ก็ได้ ศูนย์จุดสามสามสาม กด format แล้วก็เลือก standard นะครับ ถึงจะเป็น หนึ่งส่วนสาม นะครับ สามส่วนเก้า ก็คือ หนึ่งส่วนสาม นั่นเอง คราวนี้ลองดูเครื่องรุ่นอื่นดูบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น 991EX นะครับ เปิดเครื่องครับ จากนั้นเข้ามาที่ Chip Setup นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็จะมี Input Output นะครับ เข้าไปเลย แล้วก็เลือกข้อสองเหมือนกันเลยครับ Math I Decimal O นะครับ ก็คือ Math Input Decimal Output นะครับ กดสองครับ ทดลองพิมพ์ครับ ลองพิมพ์แบบนี้เลยก็ได้นะ สองส่วนสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้ทศนิยมออกมาเลยนะครับ ถ้าอยากกลับไปเป็นเศษส่วนก็กด เอส ดี นะครับ ลองอีกสักเลขนะครับ หนึ่งส่วนเจ็ด ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองแปด แบบนี้ไปเลยนะครับ กด เอส ดี ครับ ก็ตอบ หนึ่งส่วนเจ็ด กด เอส ดี ก็กลับมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองแปด ตัวนี้ เก้าเก้าหนึ่ง ES Plus นะครับ ของผมเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ผมเห็นบางคนอะทำได้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเครื่องผมมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าเครื่องผมเป็นแบบล็อตแรกๆอะไรเงี้ย มันอาจจะมีฟังก์ชันไม่ครบอะไรหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าของใครมีนะครับ กดเปิดเครื่องแล้วนะครับ Chip Setup ปกติแล้วถ้าเราเลือกหนึ่งนะครับ Math ไอ โอ เนี่ยคือ Math in Math out เนี่ย ถ้ากดหนึ่ง เครื่องผมเนี่ยจะไม่มีเมนูอะไรต่อแล้วนะครับ แต่ถ้าของใครโชคดีนะ เขาจะขึ้นคำว่า result format คราวนี้ result format เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเป็น math กับ line นะครับ เราก็เลือก result format ที่เป็น line คำตอบที่ได้มาจะเป็นทศนิยมเลยนะครับ แต่ในที่นี้เครื่องผมมันไม่มีอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร Shift Setup สมมติผมเลือกแบบ สอง แล้วกันนะครับ Line in out นะครับงั้นผมใส่ไปเลยนะครับหนึ่งส่วนเจ็ด ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองแปด นะครับ กด เอส ดี ก็จะเป็นรูป หนึ่งส่วนเจ็ด แบบนี้นะครับ จะไม่เป็น หนึ่งส่วนเจ็ด ที่เป็นเศษส่วนแบบ textbook นะ เพราะฉะนั้นเครื่องของผมตัวนี้นะครับ มันก็จะเสียคุณสมบัติในการบันทึกแบบ math นะ แบบ textbook นะครับ ทำไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันไม่มีเมนูตัว result format ขึ้นมานะครับ ไว้มีโอกาสนะครับ หากผมมีเครื่อง 991 ES Plus นะ ก็คิดว่าอาจจะหาตัว second gen มาเลยนะครับ ตัวโฉมใหม่นะ แล้วก็จะมาลองเล่นดูว่าตกลงมันมีเมนูตัว result format หรือเปล่านะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ของผมทำไม่ได้นะ สองตัวนี้ทำได้นะครับ 991EX และก็ 991CW สามารถที่จะเซตคำตอบให้เป็นทศนิยมได้เลยครับผม